กระรอกแดง กระรอกแดงตัวใหญ่นะครับเนาะมาแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงครึ่งแล้วเนาะ ตัวใหญ่นะหางเขาก็สวยนะครับ เมื่อกี้นี่เห็นกระรอกเทาแวบๆ ไม่รู้จะลงมาหรือเปล่า ค่ำแล้วเริ่มเย็นแล้วนะครับ ดูสิว่าช่วงบ่ายวันนี้ช่วงค่ำๆวันนี้ฝนจะตกไหมนะครับลุ้นลุ้นกันเนาะ ก็ขออย่าให้ตกช่วงกลับบ้านนะครับเนาะ ฝนชอบตกช่วงผมกลับบ้านทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ย หกโมงทุ่มสองทุ่มตกดีดี แปลกมากเลยวันนี้ ค่ำแล้วนะครับเนาะกระรอกมาน้อยนะครับ ไม่รู้เขาไปไหนหมดกระรอกเนาะ ค่ำแล้วบ่ายสามครึ่งแล้วเห็นมาตัวเดียวเอง แต่ก่อนกระรอกกระรอกแดงตัวนี้ทำรังอยู่ตรงต้น หางนกยูงนะครับเนาะ ตั้งแต่ปีกายเนี่ยปีกายเนี่ยเขาทำรังอยู่ตรงต้นหางนกยูง ปีนี้ไม่รู้เขาไปทำรังที่ไหน กระรอกเขาย้ายรังไปเรื่อยนะ ย้ายไปเรื่อย แต่ละปีนี่ย้าย ครั้งสองครั้งนะครับเนาะ เวลารังเขาเก่าๆลมมาเนาะ ลมมาอย่างเช่นฝนตกอย่างเงี้ย รังเขาก็เสียหายเนาะเขาก็สร้างใหม่เนาะย้ายไปทำต้นอื่น อืมกระรอกมาน้อยเนาะ บ่าย ก็แดดตั้งแต่เที่ยงแล้วนะตั้งแต่เที่ยงมาเนี่ยแดดมีแดดออกมาแล้ว ตกช่วงบ่ายมาอากาศไม่ร้อนนะครับเนาะ ถึงจะแดดแต่ก็ไม่ร้อน อากาศดีมากเลย หรือว่าจะมาทีละตัวละตัวเนาะ ตัวใหญ่นะกระรอกตัวเนี้ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะสวยงาม แต่ไปดูใกล้ๆเนาะดูว่าเขาจะคุ้นขนาดไหนนะครับ ตกลงแล้วเขาไม่ไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับเนาะ ขยับหน่อยไปแล้ว นะไปแล้วโน่นนะขึ้นไปข้างบนแล้ว ขยับหน่อยไปเลยเนาะ มาละเจ้าน้ำตาลลูกกระรอกน้อย สวยงามน่ารัก มีกระรอกแดงสองตัวนะครับอยู่ข้างบน โน่นนะครับตัวหนึ่งเนาะ ตัวนั้นก็นอนพักผ่อน นั่นก็อีกตัวนะครับ ตัวนั้นก็นอนรอเหมือนกันนะครับ เจ้าน้ำตาลก็กินสบาย วันนี้ถือว่ากระรอกมาน้อยนะครับ มาทีละตัวนี่ถือว่าน้อย ปกติตอนค่ำแบบนี้ก็จะมาทีละสองสามตัว มาพร้อมๆกัน ยิ่งช่วงนี้ เจ้าแต้มกับน้องเจ้าแต้มก็ ไม่ค่อยมากิน มะละกอเท่าไหร่นะครับ กินเยอะมากเลยนะครับเนาะเจ้าน้ำตาล ไปแล้วขยับไม่ได้นะว่าจะไปดูใกล้ๆไปแล้วนะครับ กว่ากระรอกแดงคิ้วขาวตัวนี้จะลงมาได้เนาะ เขาก็ กล้ากลัวๆ ตอนนี้เวลาก็สี่โมงครึ่งแล้ว ตะวันก็คล้อยต่ำจะตกดินแล้ว เจ้าตัวเล็กมาอีกรอบนะครับเนาะ ตัวเล็กมารอบค่ำ ตัวเล็กก็มารอบค่ำเนาะ กระรอกแดงกระรอกแดงสวยๆตัวนั้นมาอีกแล้วนะ แต่เป็นกระรอกที่ขี้อายนะครับเนาะ ไม่เหมือนเจ้าตัวเล็ก กล้าลงมาไหมเนาะ ไปแล้ววิ่งขึ้นข้างบนแล้วนะครับ ตัวเล็กมาหลายรอบเลย ค่ำก็มา ตัวเล็กกินนานนะแล้วก็กินเยอะมาก กระรอกตัวอื่นไม่กล้าลงมาเนาะ ก็ปล่อยให้ตัวเล็กกิน หมดนะครับเนาะตัวเล็กกินไม่เหลือเลย อ่ะย้ายแล้วย้ายที่แล้ว โอ้กินเยอะมากนะครับ ดูเขากินเนาะ ไปดูใกล้ๆเนาะดูเขากิน ดูเขากินนะครับเนาะโอ้ กินเยอะนะครับเนาะตัวเล็ก ตัวเล็กกินเยอะกินแล้วก็ไปนอนนะครับเนาะ ดูดูเขากิน เนี่ยอิ่มแล้ว <laughs> โอ้ยกินเยอะมากนะครับเนาะ ไปแล้วลง ไปแล้ว กลับบ้านแนบไปแล้ว เจ้าตัวเล็กนะครับ กินมะละกออิ่มแล้วก็ รีบกลับมารังเนาะตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ นั่นก็เป็นรังของเจ้าตัวเล็กนะครับ เจ้าตัวเล็กก็ อยู่ข้างๆรังเนาะ ก็อาจจะสูงนะครับเนาะ ดูเจ้าตัวเล็กเขา นิ่งเลยนะครับ นั่นแหละ แต่จะเห็นเจ้าตัวเล็ก เขาเฝ้ารังเขานะครับ ก็เตรียมเข้านอนนะครับเนาะเจ้าตัวเล็ก ตุ่มเตรียมตุ่มเตรียมอยู่ตรงโน้น สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ